ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้กลับมาพบกับดารอบ2ของวันนี้เนาะโอเคค่ะเช่นเดิมค่ะพบกับดาได้ที่เว็บคาสิโนออนไลน์เว็บ KU นะคะ เว็บนี้นะคะไม่ว่าได้หรือเสียนะคะเขาจะมีค่าน้ำให้เรานะคะโอเคเนาะ รอบแรกด้าลองเล่นเป็น ไฮโลไปเนาะรอบนี้ด้าจะมาเล่นเป็นบาคาร่าเนาะ อย่างเช่นเดิมค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถแอดไลน์สอบถามพูดคุยกับด้าได้นะคะที่ Line แอดนะคะ @448 นะคะ ZQPGV นะคะโอเคเนาะแอดมาสอบถามมาคุยกันเป็นสมาชิกกันได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวจะมีคนนำเล่นนะคะเล่นยังไงให้ได้ตังค์เล่นยังไงให้ได้ตังค์เยอะนะคะเล่นยังไงมีวิธีการเล่นยังไงนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพบกับ เดี๋ยววันนี้มาเราจะเล่นนะคะบาคาร่าห้องน้องคนไทยน้องดีเจคนนี้นะคะ โอเคค่ะแล้ววันนี้มีรอบนี้มีเงินทุนอยู่ที่ 5,000 บาทเพราะว่าถอนออกไปแล้วแล้วก็ ลองดูที่ 5,000 บาทวันนี้เพราะว่ารอบแรกเราได้กำไรไปที่ 3,000 ละ ปกติวันหนึ่งเราได้ 3,000 แต่ว่ารอบแรกเราได้ไปแล้ว 3,000 แต่วันนี้ตอนตกเย็นมาตอนนี้นะคะเราก็จะเล่นพอหอมปากหอมคอเนาะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
คุณนั่งอยู่ที่ที่นั่งเบอร์3
เจ้ามือชนะ7แต้ม
ผู้เล่น5แต้ม เจ้ามือ7แต้ม
คำนวณ
เจ้ามือชนะ
เก็บไพ่
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
เดียว ผู้เล่นเจ้ามือ ผู้เล่นเจ้ามือไพ่ใบที่3โกเลงโกเลง <laughs> แกะไป
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
สิ้นสุดการเดิมพัน สแกนผู้เล่น สแกนเจ้ามือ ไพ่ใบที่3เจ้ามือ
อ้าว
เสมอ
สักครู่หนึ่งนะคะโอเคเนาะเมื่อกี้เน็ตสะดุดนิดนึงนะคะ
ผู้เล่น7 แต้ม เจ้ามือ 7แต้ม
ขออภัยค่ะ
เสมอชนะ
เสมอมาคำนวณ เก็บไพ่
มาค่ะ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้
เดียว
ได้ขอลงที่ผู้
แล้ว
ผู้เล่น
เล่นนะคะเอา
เจ้ามือ ผู้เล่น
300แล้วกันเนาะ
เจ้ามือไพ่ใบที่3
ต้องขออภัยจริงค่ะเมื่อกี้เสียงหาย
โกเลงโกเลงเจียโยเจียโย
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
สิ้นสุดการเดิมพัน สแกนผู้เล่น สแกนเจ้ามือ
มาค่ะ มา
ไพ่ใบที่สามผู้เล่น ไพ่ใบที่สามเจ้ามือ ผู้เล่นชนะ6แต้ม
ผู้เล่นชนะ6แต้มนะคะ เจ้ามือ3แต้มนะคะ
ผู้เล่น 6แต้ม เจ้ามือ3แต้ม ผู้เล่นชนะ
คำนวณ เก็บไพ่
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
มาค่ะ
เดียว ผู้เล่น เจ้ามือ ผู้เล่น เจ้ามือไพ่ใบที่สาม
ขอลงที่เจ้ามือนะคะ 500 บาทนะคะ เมื่อกี้เราได้กำไรมาแล้วนะคะ 300
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
สิ้นสุดการเดิมพัน สแกนผู้เล่น สแกนเจ้ามือ ไพ่ใบที่สามผู้เล่น ไพ่ใบที่สามเจ้ามือ เจ้ามือชนะ5แต้ม
เจ้ามือ5แต้มนะคะผู้เล่น1 แต้มนะคะ
ผู้เล่น 1 แต้ม เจ้ามือ 5แต้ม
มาแล้วค่ะ กำไรมาที่ 800 บาทแล้วนะคะ
เจ้ามือชนะ
ไพ่
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
ขอลงที่ผู้เล่น700
เดียว
บาทละกันเนาะ
ผู้เล่น เจ้ามือ ผู้เล่น
มาค่ะ
เจ้ามือ ไพ่ใบที่สาม
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
มาค่ะ
สิ้นสุดการเดิมพัน สแกนผู้เล่น
ผู้เล่น9แต้มนะคะเจ้ามือ 2 แต้มค่ะ
สแกนเจ้ามือ
ผู้เล่น9 แต้มเจ้ามือ 2
ผู้เล่นชนะ9 แต้ม
มาอีกแล้วค่ะ
แต้ม ผู้เล่นชนะ
กำไรตอนนี้อยู่ที่ 1,500 แล้วนะคะ
คำนวณ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพัน
นะคะ
เก็บไพ่
ได้แล้ว
รอบนี้ได้กำไรแล้วเลิกเนาะ ขอ 500
เดียว ผู้เล่น เจ้ามือ ผู้เล่น เจ้ามือ ไพ่ใบที่สาม
มาค่ะ มาลุ้นกันเนาะ
เจ้าเจอโซโซโซ
สิ้นสุดการเดิมพันโปรดรอการเปิดไพ่
加油加油
รอบนี้อย่างที่บอกค่ะคือเล่นอย่างแบบมีวินัยนะคะ
สิ้นสุดการเดิมพัน สแกนผู้เล่น
ได้กำไรแล้วเลิกเนาะ รอบนี้ผู้เล่น 9 แต้มนะคะ
สแกนเจ้ามือ
เจ้ามือ6แต้มนะคะ
ผู้เล่น9 แต้มเจ้ามือ6แต้ม
ผู้เล่นชนะ9 แต้ม
ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เรายังเอากำไรมาเล่นอยู่เนาะ
ผู้เล่นชนะ
มาค่ะ
คำนวณ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
ขอลงที่เจ้ามือนะคะ 1,000 ค่ะ
เดียว ผู้เล่น เจ้ามือ ผู้เล่น เจ้ามือ ไพ่ใบที่สาม
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
โกเล่นโกเล่น สิ้นสุดการเดิมพัน สแกนผู้เล่น
ผู้เล่น0นะคะ เจ้ามือ8 แต้มนะคะ
สแกนเจ้ามือ
ผู้
เจ้ามือชนะ8 แต้ม
0 แต้ม เจ้ามือ 8 แต้ม
เจ้ามือ ชนะนะคะ
เจ้ามือชนะ
กำไรมา 2,000 แล้วค่ะ เห็นไหมคะว่า
คำนวณ
หาเงินแป๊บเดียวนะคะ วันเดียวนะคะรอบแรกได้ไปที่ 3,000 นะคะ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
ตอนนี้เพิ่มมาอีก 2,000 นะคะ เพราะเงินทุนตอนแรกอยู่ที่ 5,000 นะคะ
เดียว ผู้เล่น เจ้ามือ
ตอนนี้ได้กำไรที่ 2,000 แล้ววันนี้รวมๆเท่ากับ 5,000 บาท
ผู้เล่น เจ้ามือ ไพ่ไปที่สาม
เห็นไหมคะว่า เล่นแป๊บเดียวเล่นง่ายนะคะ ได้เงินจริงนะคะ และอีกอย่างเว็บนี้นะคะ คือเล่นได้เล่นเสียค่ะ
สิ้นสุดการเดิมพันโปรดรอการเปิดไพ่
เรามีค่าน้ำให้เลยนะคะ
加油加油
แล้วก็ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ
สิ้นสุดการเดิมพัน
ไลน์แอดนะคะ ตัวนี้ค่ะ @448zqpgv นะคะ
สแกนผู้เล่น สแกนเจ้ามือ
แอดมาสอบถามพูดคุย
4 แต้ม
เจ้ามือชนะ8
กับด้าได้เลยนะคะ
เจ้ามือ
แต้ม
8 แต้ม
สำหรับวันนี้ด้าไปแล้วนะคะ
เจ้ามือชนะ
สวัสดีค่ะ
คำ